สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยวชมไร่แดงสะอาดนะครับ ปลูกมันหวานญี่ปุ่นนะครับ มีอยู่ประมาณ 6-7 สายพันธุ์ อันนี้เราปลูกตั้งแต่กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา มกรา แล้วก็โดนฝนมาก็เลยไม่โต อันนี้ปลูกใหม่ครับ ปลูกใหม่ จะออกประมาณสัก โอ้ วัยรุ่นเยอะ พูดไม่ถูกเลย อันนี้ปลูกใหม่เมื่อ 7 วันที่แล้วนะครับ แต่อันนี้เรามาดูมันที่โดนฝนกระแทกแบบแรงๆเลยนะ มันจะมีอันโนอิโมะกับเบนิฮารุกะ มีเถาแค่นี้ครับ นี่ยังไม่ได้ตัดเถา ตัดยอดไปปลูกแค่ครั้งเดียว แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูหัวกันนะ ดูว่าเขาจะมีหัวให้เราไหม เบนิ อันนี้เบนิฮารุกะ นี่เบนิอาซึมะนะครับ เบนิอาซึมะยอดจะแดงๆครับ ดูง่าย ถ้าคนปลูกประจำประจำก็จะรู้เอง นี่ครับ นี่อันโนอิโมะ โอ้ หัวใช้ได้ จะขุดพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้วันที่ 7 กุมภาพันธ์นะครับ หัวเขาจะทรงกลมๆงี้นะครับ โลละ 100 บาท ถ้าไซส์เล็กๆ เราก็ขายตามราคาลงมานะ เนี่ย อย่างนี้ 100 บาท 100 บาท เล็กขาย 10 บาทเองครับ โลละ แล้วก็ยังมี อันนี้อันโนะนะครับ เดี๋ยวไปดูเบนิกัน อายุปลูกพร้อมกัน แต่ว่าโดนฝนกระแทก ฝนกุมประมาณสักเดือนเต็มๆอะ ก็เลยได้เถาแค่นี้ แต่อยากจะรู้ว่าเถาแค่นี้เขามีหัวไหม เพื่อคนที่เอาไปปลูกแล้วมีคนซื้อยอดไปเยอะนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าประสบความสำเร็จกันหรือเปล่า ดูนี่ครับ เบนิฮารุกะ เบนิฮารุกะ ทรงจะกลมหมดนะครับ เพราะว่าฝนกระแทกร่องแป้หมดเลย ใหญ่อยู่นะครับเนี่ย โอ้ ใหญ่ใหญ่ครับ ใหญ่ นี่เต็มฝ่ายมือเลยนะครับ จะกลม หัวจะกลมๆ เบนิฮารุกะนะครับ ถ้าอาซึมะหัวจะยาวกว่านี้นิดหนึ่ง เบนิอาซึมะ ที่ไร่เราก็จำหน่ายยอดนะครับ ยอดละ 2 บาททั้งหมดทุกสายพันธุ์ เมื่อก่อนนี้มียอดละบาทมั่งอะไรมั่ง เราก็คิดว่าบางคนเอา 100 ยอด เราต้องหยุดงานที่ว่าจะต้องไปขุดมัน ไปตัดเถามัน หรือเราจะปลูกมัน ต้องมาตัดยอดให้แค่ 100 200 ยอด แต่ถ้าเอาเป็นพันหรือเป็นหมื่น ค่อยคุยกันนะครับ อันนี้ซินสวีทปลูกใหม่นะครับ ซินสวีทกับอันโนอิโมะ พื้นที่ของเรามีไม่เยอะครับมีแค่30ไร่แต่เราจะปลูกหมุนเวียนไปเรื่อยๆครั้งละ2ไร่1ไร่2งาน3งานอะไรเงี้ยเราจะปลูกไปเพื่อ มีให้กับลูกค้าตลอด ทั้งปี นะครับ บางทีก็ขาดช่วงบ้างเพราะว่าความต้องการของมันหวานญี่ปุ่นตอนนี้เยอะมาก กระแสมาแรงใครคิดจะปลูกก็คือให้ไว ปลูกภายในปี2ปีนี้ แต่คุยกับเพื่อนๆแล้วเขาบอกว่า มีคนประมาทเขาไว้เมื่อ10ปีที่แล้วว่าเดี๋ยวมึงก็เจ๊ง มีแต่คนปลูกมันแต่เขาบอกว่า เขาปลูกมา10ปีแล้วเขาก็ยังได้ราคาเนี้ยครับ คือเบนิฮารุกะเราไปซื้อเมื่อก่อนเรายังไม่ได้ปลูกลองไปซื้อมาขาย เราตีให้เขา40บาท อันนี้อันโนะนี่เราก็ซื้อ40บาทนะครับ แต่ผมมาลงกล่อง packing บ้างอะไรบ้างผมขาย100แล้วก็ค่าโปรโมท เบนิฮารุกะก็ซื้อ ราคาเดียวกัน40บาทไซส์ใหญ่นะครับไซส์เล็กก็ว่ากันไป ถ้าซินสวีทซื้อ40น้ำผึ้งอินโดซื้อ40ไซส์เล็กก็จะเหลือ15บาท10บาท ว่ากันตามไซส์แต่ถ้ามีแมงเราไม่ซื้อครับ เสียลูกค้า ไม่หยุดยาเคมีตามที่เรากำหนดเราไม่ซื้อครับ เพราะว่าไม่ปลอดภัยสำหรับผู้ใช้ผู้กินผู้บริโภค นี่ครับเบนิฮารุกะนี่หยุดยามาแล้ว1เดือนนะครับ มันก็มีบ้างแมงก็ต้องมีบ้างเป็นธรรมดาถ้า ลูกค้าซื้อไปเราเคลม เราจะเคลมคือถ้าเจอเสีย1หัว เราก็เคลมให้1หัวถ้าเสียทั้งกองเราเคลมให้ทั้งกอง นี่ครับนี่ซีกเดียวนะครับ4หัวยังอยู่ข้างในนี่อีกนี่ ดกมากครับ นี่ร่องมันพังมันเอียง เบนิฮารุกะ ไล่อยู่ประมาณ3ตันนะครับถ้าขุดแบบที่ว่า เราส่งให้ผู้บริโภค แบบเผา ปิ้งนึ่งแต่ถ้าส่งละ เขาเรียกอะไรโรงงานมันจะได้4ตันเพราะเราไว้ได้อีก เราก็อัดเคมีไปอีก1ครั้งเราก็หยุดอีก1เดือน มันก็จะได้เท่ากับจาก4เดือนเป็น5เดือนน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นครับ แล้วก็ตอนนี้มีพันธุ์ใหม่เข้ามา เราเรียกว่า พันธุ์ขาว Orange Sweet Rose นะ ถ้าจำไม่ผิด แต่คนขายบอกว่า โอกินาวาขาวผมไป search ดูแล้วมันไม่มีคำว่าโอกินาวาขาว มันจะมีแต่ขาว Orange Sweet Rose อันนี้ครับกำลังรดน้ำอยู่ Orange Sweet Rose เป็นพันธุ์มันขาวนะครับ แล้วก็มีลูกเกิดในไร่เอง ลูกเกิดในไร่เอง ยังไม่ได้ตั้งชื่อ เนื้อฟูม่วงเข้ม นะครับเพราะพันธุ์นี้ผมไม่เคยซื้อมาหรือว่าไปนำเข้ามาจากที่ไหน เกิดจากในไร่เป็นยอดสีม่วงหัวม่วง ม่วงและม่วงเข้มเนื้อฟู เนื้อฟูแบบ เป็นกำมะหยี่นะครับ คล้ายๆ เหมือนโอกินาวาม่วงแต่ไม่ใช่โอกินาวาพันธุ์นี้ ดูลักษณะใบแล้วยอดแล้ว นะครับ คลิปนี้ก็ทำเพื่อใครที่ปลูกพืชอื่นๆ เช่นมันสับปะรดข้าวโพดข่าตะไคร้ที่ว่าไม่ประสบความสำเร็จก็ลองมาปลูกมันดูครับ เราให้ความรู้เกี่ยวกับการ ดูแลเอาใจใส่นะครับ การให้ยาให้ปุ๋ย แต่ถ้าทำตามที่ เรากำหนด ก็จะประสบความสำเร็จ ไม่ใช่บอกว่า โอ้ยยาฉีดแล้วฉีดแล้วฉีดพร่ำเพรื่อก็ไม่ดี ทำให้แมลงดื้อยา ดูในไร่ผมครับหญ้ารกมาก มีแต่หญ้าทั้งนั้นไม่ต้องไปตกใจ หญ้ามันอยู่บนดินแต่มันหัวอยู่ในดินนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ จากไร่แดงสะอาดเกษตรกรออนไลน์ครับ